สวัสดีครับชายชลคนเวียงเก่าเรื่องเล่าผ่านคลิป มื้อนี้ นำพาท่านมาชมนะครับ แปลงกฤษณาโคกหนองนาโมเดลนะครับเดินตามรอยพ่อ เศรษฐกิจพอเพียงโคกหนองนาโมเดลอำเภอเวียงเก่าครับ บรรยากาศเพิ่นก็ โอ้แปลงนี้เขียวชอุ่ม มาพบกับครัวเรือนโคกหนองนาอีกครัวเรือนหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
โอ้ครัวเรือนโคกหนองนากฤษณาโคกหนองนาเอาแนะนำตัวเองหน่อยครับ
กฤษณาโคกหนองนาครับ ครับผม
แนะนำตัวเองก่อน
กฤษดาศรีปัญญาครับเจ้าของแปลงกฤษณาโคกหนองนาต่อไปคือ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงกฤษณาศรีปัญญาค่ะ เป็นลูกของเจ้าของแปลงค่ะ
สวัสดีค่ะ วิลาสินีศรีอุทาปุ้ยค่ะ เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์แปลงโคกหนองนาค่ะ
โอ้โห ครัวเรือนเข้มแข็งครับพี่น้องเดี๋ยวเขาตามเข้าไปเบิ้งนะครับแปลงทางไหนเพิ่นเป็นจังไดแน่มีอย่างไรทางไหนตามกันไปเบิ้งครับ
เชิญครับเชิญครับผม
เชิญค่ะ
พุทธเทศนี่พื้นที่ค่อนข้างที่เละครับอ่าปัญหาในการปลูกในการนั้นกันดิยากจักหน่อยครับ พอมันเละปลูกบ่ได้ครับ อ่าช่วงระหว่างทำนี่เขาก็ปรับปรุงดินอ่าระหว่างทางดินที่มันเละเข้าเละแล้วเขาก็มาปรับปรุงดิน เพื่อให้พืชเจริญเติบโตได้ดีครับปรับปรุงดินครับผม อ่าโดยการห่มฟางครับ
ก็ช่วยคุณพ่อปลูกต้นไม้ค่ะ เช่นปลูกต้นกล้วย
อืม
ปลูกต้นแคแบบนี้
ในช่วงโควิดระบาดครับเราสิเฮ็ดตรงเนี้ยเป็นแหล่งอาหารไว้อยู่ไว้กิน เพื่อแบ่งปันครับผมเราอยากกินอะไรเราก็แหลงเลยครับนี่
อืม
อุดมสมบูรณ์ครับ
ผัก
มีปูมีปลาผักกุ้งหอยปูปลานี่ครับอยากกินอะไรได้กินหมดครับในครัวเรือนของเรานี่คือ
ปลา
ที่นี่คือแหล่งอาหารคลังอาหารครับผม
ต้นมะม่วงอันนี้น้องเตยก็ช่วยปลูกนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ช่วยหมดทั้งในแปลง แต่ก็มีบางต้นที่พอได้ช่วยคุณพ่อปลูกบ้าง อันนี้ก็ต้นกล้วยเหมือนกันค่ะ ก็พอบางต้นก็อาจจะช่วยคุณพ่อ
อันดับแรกที่เราเฮ็ดใหม่ๆครับ เราก็ต้องปลูกต้นไม้ที่มันโตเร็วเพื่อเป็นร่มเงาก่อนอ่าเพื่อเป็นร่มเงาให้ไม้เล็กเนี่ยอย่างต้นมะละกอผักหวานนี่ครับเราต้องการพี่เลี้ยงเราก็เอาต้นกล้วยต้นนั้นเข้ามาเป็นร่มเป็นเงา เพื่อ เป็นพี่เลี้ยงให้มันก่อนครับต้นกล้วยพวกนี้ครับเป็นอุโมงค์เลยครับนี่สวยงามครับเพื่ออีกอย่างนึงก็ได้ยึดนาดินนะครับบ่ให้ดินมันพังบ่ให้ดินมันสไลด์ตามขอบครับผม
อืม
อ่าเป็นช่วยยึดนาดินได้
จุดนี้ก็คือแปลงนานะครับโคกหนองแล้วก็นานะครับเฮ็ดหน่อยๆแข็งๆนะครับพี่น้อง
เอาป้องกันก่อนก่อนน้ำที่มา คือการขุดคลองเพื่อเพิ่มคันดินให้ใหญ่ขึ้นสูงขึ้นครับผมเพื่อบ่ให้น้ำมันท่วมครับเท่ากับผันน้ำหมุนเวียนน้ำไปอีกด้านหนึ่งครับผม
อืม ไว้ด้านพุ่น
อ่าไปด้านนู้นเลย
เป็นคลองรอบทั้งหมด
เป็นคลองเราทั้งหมดครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับผม
ครับ
อ่าชมด้านนี้เลยแค่ครับดอกแค่
แคร์ค่ะ คิวแคร์
ครับ
เพิ่นปลูกไว้เพื่อให้ยึดนาดิน
อ่า
สังเกตได้ว่าสามารถขยายพันธุ์ได้แล้ว
แมนค่ะแต่ว่าก็จะขยายพันธุ์เพื่อไว้ถ้าแบ่งปันครัวเรือนโคกหนองนาน้ำกันค่ะใบบัวบกนะคะกำลังขึ้นค่ะ
อ่า ครับผม
เป็นทิวยาวเลยค่ะสิเป็นใบบัวบกทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้ผักนอกไปถ้ากินกับก้อยงัวค่ะ
อืม
ศูนย์เรียนรู้ เกษตรพอเพียงอ่าเกษตรทฤษฎีใหม่เอาไว้ให้ชาวบงชาวบ้านหรือจะเป็นนักเรียนนักศึกษาครับสนใจเข้ากับมีที่อบรมเรียนรู้อ่าเกี่ยวกับการทำเกษตรผสมผสานให้ครับผม
อืม
ทีนี้เข้ามาชมข้างในครับเข้ามาชมข้างในโอ้โหนี่ครับ
ครับ
ศูนย์เรียนรู้
ครับหลังจากที่เขาย่างรอบแปลงนะครับ เบิ่งสภาพภูมิสังคมแล้วก็สภาพแปลงนะครับ เขาเห็นคลังอาหารของเพิ่นนี่ โอ้เป็นตาสะออนพี่น้อง แต่ว่า มันยังบ่จบกระบวนการแค่นี้ หลังจากที่เขาเห็นที่เพิ่นปรับปรุงพื้นที่นะครับ ว่าน้ำท่วมปีที่แล้วมีการแก้ไขปรับปรุงคือทำคลองรอบ เขาสิมาติดตามรอบต่อไปนะครับ อีกครั้งหน้านะครับ หลังที่เพิ่นปลูกต้นกล้วยปลูกผักปลูกหยังอยู่ในรอบเสร็จแล้วเนี่ย มันเกิดอีหยังขึ้นในกระบวนการที่ขับเคลื่อนต่อไป มื้อนี้ชายชลคนเวียงเก่าเรื่องเล่าผ่านคลิป ต้องขอกราบขอบคุณครัวเรือนแปลงโคกหนองนากฤษณาโคกหนองนาโมเดลในครั้งนี้ด้วย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับผม
ทั่วปลาไปย่างค่ะ ปลาก็อยู่ในโคกหนองนาเท่านี้แล้วค่ะ ผลผลิตของเราค่ะพ่ออยู่พ่อกิน
โอ้สุดยอดสุดยอด อันนี้เป็นหวานแหบางนึงกันบ่
แม่นค่ะบ้านแหบางนึงค่ะล่ะค่ะ
คลิปนี้ซับนี้คลิปหน้าว่ากันไว้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ